กระทรวงพาณิชย์ผนึก SME D Bank และ depa จัดงาน SME D-DAY DIGITAL BOOST ผสานนโยบาย เทคโนโลยี การเงิน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้ก้าวกระโดด กระทรวงพาณิชย์ผนึกกำลังครั้งสำคัญกับกระทรวงอุตสาหกรรม โดย SME D Bank และกระทรวงดีอี โดย depa ผลักดัน SME นำเทคโนโลยีมาใช้งานจริง พร้อมร่วมประกาศความร่วมมือเพื่อยกระดับธุรกิจการค้าด้วยดิจิทัล ในงาน SME D-DAY DIGITAL BOOST ร่วมสร้าง SME ไทย พร้อมแข่งขันในโลกแห่ง AI และเทคโนโลยี เพื่อพลิกฟื้นและขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดและทันโลก ทั้งนี้ ภายในงาน SME D-DAY DIGITAL BOOST ยังมีการจัดแสดงนวัตกรรมที่เป็นเทคโนโลยีส่งเสริมการขาย เทคโนโลยีเพื่อจัดการการเงินและบัญชี เทคโนโลยีระบบดูแลธุรกิจหรือระบบหลังบ้าน เทคโนโลยีเพื่อบริหารจัดการธุรกิจ ซึ่งเทคโนโลยีทุกประเภท เปิดให้ผู้ประกอบการได้ทดลองใช้ฟรี 6 เดือน ก่อนตัดสินใจลงทุนอีกด้วย
กลไกในการที่ช่วยพัฒนายกระดับ SME ได้ยังไงครับ
อ๋อแน่นอนครับ เพราะว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ เป็นความร่วมมือของ 3 กระทรวงหลักนะครับ กระทรวงพาณิชย์นะครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ ก็ดูในเรื่องของการจดทะเบียน ในเรื่องของธรรมาภิบาลต่างๆของ SME ถือว่าเป็นก้าวแรกนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือ SME Bank เนี่ยเราก็มีในเรื่องของสินเชื่อ ดอกเบี้ย 3% ต่อปี ตรงเนี้ยก็ไปช่วย SME นะครับ แล้วก็จะเป็นการยกระดับนะครับฝึกทักษะให้กับผู้ประกอบการนะครับ ส่วนสุดท้าย depa เนี่ย เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของดิจิทัล AI ต่างๆ ในการช่วย ส่งเสริมนะครับ SME นะครับให้ สามารถใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับในการที่จะเดินหน้าธุรกิจของท่านได้ ซึ่งผมคิดว่า สิ่งเหล่านี้เป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่า ต้องยอมรับนะครับว่า SME เนี่ยเป็นหัวใจหลักนะครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ วันนี้เนี่ยเราได้รับผลกระทบในเรื่องของสงครามการค้าในเรื่องของภาษีของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย SME จะเป็นตัวกระตุ้นนะครับ และก็ช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศนะครับสำคัญที่สุดผมคิดว่าการยกระดับ SME เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่ 3 หน่วยงานหลักได้มาช่วยกันในวันนี้นะครับ และก็จะเดินหน้าต่อไปนะครับ ก็เมื่อกี้ผมได้พูดไปแล้วนะครับ วันแรกที่ผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย ได้ย้ำกับทางผู้บริหารของ SME แล้วนะครับว่าวันนี้มันเป็นช่วงที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเดือดร้อน SME เดือดร้อนอยู่ เพราะฉะนั้นกลไกสำคัญเนี่ยในเรื่องของเงื่อนไขการถึงแหล่งทุนต่างๆเนี่ยมันจะต้องมียืดหยุ่น มันจะต้องมีการปรับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนหรือ SME เนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้นะครับ หมายความว่าเราไปปรับจนแบงก์อยู่ ไม่ใช่นะฮะแต่ การ หยุ่นปรับเงื่อนไขต่างๆเพื่อเขามีลมหายใจต่อไปนะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย เคร่งครัดเหมือนเดิมนะ มันไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้เนี่ย SME ก็ล้มหายตายนะครับเพราะฉะนั้นผมให้นโยบายที่สำคัญแล้วผมออกทำทันทีนะไม่ใช่พูดวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไม่ทำนะฮะ ผมย้ำเสมอนะครับว่า ต้องช่วย SME นะครับ
เห็นทางแบงก์ชาติเองเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการใช้ตัวกองทุน FIDF เอามาช่วยในการค้ำประกันตัว SME ด้วยอะไรแบบนี้ครับมันจะมีส่วนในการช่วย SME
คือวันนี้ ผมบอกว่าในระยะเวลา1 เดือนเนี่ย ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเข้ามาบริหารงานเนี่ยจะเห็นได้ว่าท่านทำทันทีนะครับและก็หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นประโยชน์กับประเทศมากวันนี้เราทำโครงการคนละครึ่งพลัสทันที ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมพูดเรื่องคนละครึ่ง ในสมัยผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ไม่ได้มีใครคิดจะทำนะครับผมคิดว่าตรงนี้เป็นสปิริตของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่คนละครึ่งเนี่ยเป็นนโยบายของสมัยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่ง สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงๆนะฮะเพราะว่า รัฐบาลออกครึ่งหนึ่งประชาชนออกครึ่งหนึ่งเนี่ย มันกระตุ้นได้แน่แล้ววันนี้ก็เห็นผลนะครับรวมไปถึงการแก้ปัญหาชายแดนเนี่ยผมคิดว่าท่านนายกก็ทำให้เห็นแล้วเพราะฉะนั้นใน1 เดือนเนี่ยรัฐบาลก็เดินหน้าอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ผู้ว่าแบงค์ชาติคนปัจจุบันเนี่ยก็เป็นคนที่ เราเองก็รู้จักคุ้นเคยกันมานานนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราสามารถทำได้และก็ ท่านรองนายกเอกนิติก็สามารถประสานกับแบงค์ชาติได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเดินไปในทิศทางเดียวกันโดยเอาประชาชนเป็นหลักนะครับครับ
Quick Win ในยุคท่านนี่จะเห็น SME เปลี่ยนมาครับใน4
ก็เห็นแล้วฮะเพราะผมทำตั้งแต่วันแรกนะคือวันนี้ในเรื่องของ SME Bank ก็เราก็ให้นโยบายตั้งแต่วันแรกนะครับแล้วก็ ในเรื่องของกระทรวงอุตสาหกรรมเองเนี่ย มันเห็นตั้งแต่วันแรกไม่ถึงเดือนหรอกครับอย่างวันนี้ การบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วยชุดเต็มเหนียวเนี่ยเราปิดบริษัทไปแล้วเนี่ยโรงงานเถื่อนเนี่ยไม่ต่ำกว่า15แห่งนะครับวันนี้เราเดินหน้าแล้วก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยดีพร้อมก็เดินหน้าจัดฝึกอบรมสร้างรายได้สร้างอาชีพก็เดินหน้าไปแล้วอันนี้เห็นแล้วอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยว วันที่17เนี่ย จะมี Quick Big Win ของกระทรวงอุตสาหกรรมในเรื่องของอุตสาหกรรมในอนาคตในเรื่อง EV ในเรื่องแบตเตอรี่เซมิคอนดักเตอร์ก็จะเข้าครม.เศรษฐกิจในวันที่17
เรามีการตั้งเป้าไหมครับว่าความร่วมมือของสามกระทรวงครั้งนี้จะช่วย SME ที่สามารถที่จะ ฟื้นขึ้นมาได้มากน้อยแค่ไหน
ผมว่าฟื้นได้เยอะนะครับ เพราะว่า เหมือนที่ท่านที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่านได้พูดนะครับ ว่ามันเป็นความร่วมมือวันนี้เราไม่ได้ทำวันนี้แล้วจบนะฮะมันจะต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ แล้ว วันนี้เนี่ยทั้ง3กระทรวงเนี่ย สามารถที่จะร่วมมือกันอย่างเต็มนะครับ ท่าน เรามี ความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ เรามีรัฐมนตรีที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่เข้าใจในเรื่องของโลกดิจิทัลนะครับ ผมเองอาจจะเป็นคนที่อยู่ในยุคของ คนรุ่นเก่า รุ่นกลาง แล้วก็ไปรุ่นใหม่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ โทษ